บ่สนบ่สนพ่อคนมีแฟนและแลนสั่นแลนสนแลนสนแลนสนทั้งแย่ทั้งมนแล้วมันใจ ที่ซอยไม่ใช่สเปคนะหนุ่มเด็กๆคอยให้ไกลๆและแฟนเขาเท่านั้นที่ฉันพอใจทุกคนเท่าไรและถึงไหนถึงกันอยากได้อะไรจัดให้ไม่เกี่ยงเราเบียร์ซื้อเลี้ยงกินได้ทั้งวันและบางคนมีแฟนแสนสุขสันต์และชอบไปหากันเหมือนเด็กเฉลิมพล เพราะว่าแฟนเขานั้นคือเป้าหมายที่มีเอาไว้ให้เราพุ่งชนและฝากบอกคนที่มีแฟนทุกคนนะให้ระวังตนเตรียมใจให้ดีพ่อนาอยู่ใสและที่เต้นซัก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 ใจความน่ารักและปั๊มตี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 ใจอ่อนเมื่อไรและแต่ฉันทันทีเพราะสามีเขาคือเป้าหมาย ขอเสียงคนมาอย่างแน่ค่ะ เพราะว่าพวกเขานั้นคือเป้าหมาย เพราะว่าแฟนเขานั้นคือเป้าหมายที่มีเอาไว้ให้เราพุ่งชนและฝากบอกคนที่มีแฟนทุกคนให้ระวังตนเตรียมใจให้ดีพ่อนาอยู่ใสที่เต้นซัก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 ใจความน่ารักปั๊มตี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 แต่อ่อนเมื่อไรและแต่ฉันทันทีเพราะสามีเขาคือเป้าหมาย ฟังเอา ไปมองกล้อง
และแฟนจ้าแฟน เสียงดีใจมากล้นเป็นล้นอ่างในสนาม สาวงามงามสวยสวยอยู่สุภาพคอยเชียร์อาย และแฟนทั้งหลายก็มาหุ่มหลายทางเอ้ยคอยถามข่าวหอบของฝากมามากล้นเอามาตอน แน่นสุอันสายแนมผ่านแน่โอ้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  ย จุลมณีคือนางฟ้ามีมเหสีอัคคีเป็นเมียอายอยู่เคียงข้างอยู่น้ำกันสืบสร้างหลายปีเลยดอกผ่านมาพี่น้องเอ้ย
อาคีนองเป็นเมียแพงของพี่จุลมณีไอหองในใจเจ้าเรื่องใดน้องพี่คะเสด็จพี่
สบายพี่หองจะได้น้องลาพี่มีเรื่องสิบอกสะเด้
เอาเรื่องอย่างพี่คะ
โอ้หลังจากที่พี่กลับประพาสป่าพี่ได้ไปพ่อกวางตัวหนึ่งสนอง
ไปพ่อกวางไปพ่อกวางซื่อๆนี่บอก
แม่นกวาง กวางทองตัวงามงามสะเด้
กวางท้องอีกต่างหาก
แม่น
งามบ
มาพอมาเสียมาฝากมาตอนน้องลาสะเด้ แต่บัดนี้เฮ็ดจังได้กันจับบ่ได้พี่ก็เลยแล่นำไปพุ่นน่ะ
และน้ำคนไป
แม่นไปพ่อพุ่นน่ะจุอยู่เมืองล่าง
เมืองลาง
เออ
เมืองอย่างพี่คะ
บ่รู้เป็นเมืองล่างบอกไง
บ่รู้
เป็นยังมาเมืองล่างยังมาบอลู
เออไปพ่อซะเด้ก็เลยเงียบหูฟังกวางตัวนั้นอยู่ไส หาจังได๋ก็บ่เห็นเลี้ยวขึ้นไปตั้งเทิงผู้จังได๋จังเห็นกองเนาะบอกไง
แค่จังไหนพี่คะ
มันแปลกซะเด้มันมีเสียงแปลกๆออกมาจากกอง
เสียงอย่างพี่คะ
ยังออกออก
พี่
ยังออกหักพวก
พวกหักพวกหัก
อันนี้พี่กับบ่รู้พี่ก็เลยไปพาออกมาเบิง
พาออก
แมนเป็นปทุมมาของสวยๆงามๆก็เลยมาฝากมาตอนเจ้าสะดวก
อุ้ย แสดงว่าแก้วแหวนไม่ท้องแท้แน่นอนเลยมันบอกพี่คะเสด็จพี่
บ่แมนแก่แหวนเงินทอง
ไม่ยัง
สิบอกอันนึงก็ได้คนว่า
พระราชยังก่อน
ไป ตามตัวปทุมมาออกมาขอฝากเขาเดี๋ยวนี้ไป
ขอถวายบังคมพระเจ้าค่ะพระมเหสีพระเจ้าค่ะ
โอ้
สี
ยพระมเหสีอย่าว่าพิษดูหลายเดี๋ยวหักคาโตเลยเนี่ย
เดี๋ยวมอมฉัน เดี๋ยวมอมฉันจะนำสิ่งสวยๆงามๆมาให้ทอดเนตรเจ้าค่ะ
เสด็จพี่
จ้า
อะไรคือปทุมมา
ขอเชิญ พระเจ้าค่ะ
เออเดี๋ยวน้องก็ได้ห้อง
รอบแล้ว
ส่วนบทบาทเจ้าหญิงปทุมมาในฉากนี้มอบหมายหน้าที่กับนางเอกสาวเสียงแจ่มหอมแจ่มเพชรบ้านแพง รับบทเจ้าหญิงปทุมมา
หากอายบ่สมเด้อสร้างน้อง คนคอยก็ตามสา เออ ใจ นี่เด้อสิขอเป็นแค่กลาง ก็พออายในวันนี้ และคนที่ฮักกันบ่ได้ เขามีไหม มันเจ็บหลาย เหมือนดังได้เนาะทำเป็น ผู้บ่าวฉันสร้างทำได้ กอดผู้ใด บนเทียงน้อยเออ ปทุมมามาละจ้า สวัสดีค่ะ ป้า สวัสดีพี่น้อง ปทุมมาคือหลายคนแบบนี้คะ ผู้นั้ มันเป็นตัวเราของเขาที่บนเทียงนาน้อยอดอดสักคอยมันเกรงใจหน่อยบ้างเลย มันเจ็บมันปวดหัวแสงเห็นเขากับแฟนของเราเยอะแยะจูจีกันอยู่เทียงนาไม่ไอ้น้องกาปาเทียงบ้างเลยเขาทำกันอย่างเปิดเผยเขาทำกันอย่างเปิดเผยน้อยใจจังเลยเจ็บเพราะเทียงนา แม่พี่จ๋าเจ็บเด็กเขาก็ชอบไม่ลาตอนเทียงนาหลังน้อยแห่งคิดว่าแห่งกุ้งแห่งหน้าแห่งปีอยากมีเพียงแค่เมาหาใจแล้วเป็นไปเป็นคนของแฟนแฟนของน้องไปมีหักไหมหักกันไปเทียงนาน้อยน้องเป็นมาเห็น เสียให้น้องผู้ชา เจ็บอุราชาวเย็นเสียให้น้องเอารักไอ้ก็ไม่มองเห็นเกิดเป็นรักน้องลินไอ้ก็เคยว่าบอกเทียงนาน้อยเขาเจ็บก็จะตกตรอง น้องไอ้ อย่ามอง มองน้องเทียงน้อยเทียงนาน้อยคอยเจ็บก็บ่เทียงนาน้อยอายนางต้อยเทียงนาน้อยแล้วบอกไปมา สะดุดตกตาเมื่อคุณพี่จูจีกับเขา คนเจ็บอกน้ำตาเมาก็ต้องเป็นตัวเราตั้งแต่เขา นั่นต้อยทางใจ ที่รักไม่พอในตกกระโดดสันดอนฟังของพรำพรำกับหลอดเพียงของคอย แม่ไอเอ่ยบ่เคยต้องต่อยต้องต่อยสิหนีไปไหมไปไม่ดอกบอพลังหักซองตัวน้องให้เบาเสียแห้งเบาหลายเทือสัญญาของผู้เจ้าคนที่เขามองเห็นซองความอันจำมันกลายเป็นของฟรีเพียงนั้นให้สะอื้นตัวน้องหลังหลังถือซองเขาไกลยังมองหลังถือซองเขาไกลยังมองแค่เอาตัวน้องกอดกันและเจ็บหายกอดกันและเจ็บหายเจ็บหายเจ็บหาย ขอบคุณหลายๆจ้า เอายาวกันก่อนค่ะ ปันปันจันยาสวัสดี